วันนี้มีเรื่องแล้วมีเรื่องเด็ดอ่ะงาน exhibition ของ Hirono top 5 art toy ที่ขายดีที่สุดนะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ บอกตรงๆ บอกตรงนี้เลยว่า คุณแม่เนี่ยไม่ใช่เมนของฮิโรโนะเลย แต่เราเป็นแบบชีวิตติดคอนเทนต์ไงทุกคน มีคนโอมาอีกแล้ว อะไรเขาบอกอะไร limited ที่มีเอาหมดจ้ะอ้าวแกะยังไงอะ
งงมากแม่มันต้องมีที่รูดป่ะใช่ปะจริงๆแล้วมันควรจะมีที่รูดไหม
โอเควุ่นวายมากทุกคนไม่เป็นไรและนี่ก็คือกระเป๋าใบใหญ่มากฮิโรโนะเด็กชายนักสู้สู้ชีวิตแบบน้องสิ <laughs> นี่ไงที่รูดมันต้องมี อันนี้แค่น้ำจิ้มเหรอของจริงมันอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ก็คือน้องจะแบบอย่าปาชนะสิแตกเลยนะน้องสิกำลังจะพังห้องแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะมาพบกับJubJangกับแม่สุดปังสายฮะอารมณ์ดีฮ่าฮ่า โอเคทุกคนวันนี้มีเรื่องแล้วมีเรื่องเด็ดอ่ะก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทั้ง unbox แล้วก็มาพูดคุยกันก็คือหลายวันมาแล้วก็คือคุณแม่และน้องเอซิกแล้วก็ป๊าป๊าได้มีโอกาสไปเที่ยวนี่เลยงาน exhibition ของ Hirono เขามีชื่องานว่า Hirono Bangkok Art Exhibition and Event ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยในประเทศไทยคือจะเป็นการจัดการนิทรรศการฮิโรโนะเนอะคือมีตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดประมาณปลายเดือนมิถุนายนจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 2567 นะคือก็ลองไปดูแต่ว่าณวันที่คลิปออกไปคิดว่างานน่าจะปิดแล้วทุกคนดูว่าแม่ทำคลิปไม่ทันจริงๆคือคลิปเยอะมากอะแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาแกะมา unbox ให้ดูว่า <laughs> มีคนโอมาอีกแล้ว <laughs> ว่ามันมีอะไรบ้างนะแล้วเดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ดูด้วยแต่ที่แน่ๆบอกตรงๆบอกตรงนี้เลยว่าคุณแม่เนี่ยไม่ใช่เมนของฮิโรโนะเลยแต่เราเป็นแบบชีวิตติดคอนเทนต์ไงทุกคนมีอะไรเราก็ต้องไปใช่ปะก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปซึ่งงานเนี้ยเข้าชมฟรีซึ่งในงานเนี้ยเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4โซนด้วยกันซึ่งอันเนี้ยเราจะได้พบแบบว่าเธอฮิโรโนะอ่ะเขาเอามาจัดเป็นแบบเป็นแฟชั่นอะก็คือจะมีเสื้อผ้ามีอะไรที่แบบเป็นแฟชั่นได้อะโอเคเลยนะแล้วก็ในนิทรรศการเขาอะมีภาพวาดเอาจริงๆปะเข้าไปอะเหมือนเราเข้าไปเสพงานศิลป์เลยทุกคนซึ่งมันแบบเอาจริงๆมันดีมากเลยนะมีภาพวาดประมาณถ้าจำไม่ผิด11ภาพหรือเปล่าสวยเลยอะเป็นภาพวาดฮิโรโนะอะไรเงี้ยคือระหว่างในแต่ละโซนอะเขาก็มีการให้ซื้อของที่ระลึกนะเอาแต่เดี๋ยวขอบอกก่อนว่างานเนี้ยจัดอยู่ที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะตอนสุดท้ายพอออกจากนิทรรศการก็มีร้านกาแฟด้วยนะทุกคนซึ่งระหว่างทางแล้วก็มีการช้อปปิ้งระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่เมนฮิโรโนะแต่พังแล้วครับท่านเธอก็มาดูสิ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไม่ใช่เพลงแต่ได้อะไรออกมาบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วชอบอย่างหนึ่งเขามีรูปปั้นแบบ Giant Figure สูง 3 เมตร
เดี๋ยวนะ
คือแบบมาส่งตรงมาจากจีนเลยทุกคนก็คือมาจัดแสดงอยู่ข้างหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ด้านหน้าคือสวยมาก ให้ดูว่ามันคืออะไรยังไง แล้วก็มีอะไรในงานเป็น limited บ้างแล้วเราได้อะไรมาอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูแล้วไม่รู้จะเปิดอะไรก่อนดีอะทุกคนอ่ะ อ๋อค่ะ
อ้าวมาอยู่นี่
ค่ะ
เมื่อกี้เสียงตัวเข้าไป
นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูถุงแรกนี่แค่ถุงก็แบบน่ารักแล้วทุกคนนี่แค่ถุงแรกนะถุงแรกมีอะไรบ้างเดี๋ยวเอาออกมาดูก่อนทุกคนนี่กระเป๋าเขาบอกว่าอันเนี้ยของที่ระลึกในนั้นมีรู้สึกจะเป็น3อย่างที่เป็น limited ก็คือมีขายแค่ในงานนี้ในประเทศไทยก็คือนี่เลยกระเป๋า1แล้วก็เป็นเสื้ออีกลายหนึ่งเป็นเสื้อแล้วก็ figure ฮิโรโนะที่เป็นหัวช้าง ซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้เพราะว่ามันหมดแล้วสินค้าที่เป็นฮิโรโนะช้างเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูคือเสียดายมากหมดแล้วเพราะว่าแม่เพิ่งไปตอนวันแบบปลายๆที่เขาจะหมดแล้วอะอีกประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งหมดหมายถึงงานหมด <laughs> ก็เลยไม่ได้ก็เลยได้มา2 limited ก็คือเสื้อเขามีหลายลายแต่มันจะมีลายหนึ่งที่เป็น limited ขายแค่ในไทยแล้วก็งานนี้เท่านั้นแล้วก็กระเป๋าใบนี้อ่ะเดี๋ยวจะมา unbox ทีละอันนะทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าซึ่งใหญ่มากก็คือเขาบอกอะไร limited ที่มีเอาหมดจ้ะอ้าวแกะยังไงอ่ะทำไมเขาไม่ทำที่รูดหรอฉันงงนะเขาไม่ทำที่รูดหรือที่รูดร่วง <laughs> ทุกคนทำไมคะนี่เขามีสติกเกอร์ Pop Mart นี่ให้ดูแค่ถุงก็คือฮิโรโนะแล้วนะใครเป็นเมนฮิโรโนะต้องชอบแต่ว่าตอนนี้ทำไมเขาไม่ทำที่รูดให้ฉันฉันงงมาก
งงมากแม่มันต้องมีที่รูดป่ะใช่ปะจริงๆแล้วมันควรจะมีที่รูดไหม
นี่เดี๋ยวนั้นเฮ้ยให้ดูมีฮิโรโนะข้างในโอเควุ่นวายมากทุกคนไม่เป็นไร นี่และนี่ก็คือกระเป๋าใบใหญ่มากเขียนว่าอะไรทุกคนนี่มีความแบบฮิโรโนะลืมบอกอย่างฮิโรโนะอ่ะเขาเป็น top 5 art toy ที่ขายดีที่สุดนะฮิโรโนะแรงบันดาลใจอ่ะก็คือเขาบอกว่าเป็นเด็กชายนักสู้สู้ชีวิตแบบน้องสิ <laughs> เป็นเด็กชายใจสู้นะก็คือเป็นการ ศิลปินที่เป็นลายเส้นวาดฮิโรโนะอ่ะเขาชื่อว่าคุณหลางเป็นศิลปินจีนเขาเหมือนสร้างแบบสะท้อนวัยเด็กของตัวเองอ่ะเขาก็แบบเด็กชายสู้ชีวิตก็เลยออกมาเป็นแบบน้องฮิโรโนะคนนี้นี่เองนี่ โอเคมาต่อนี่ก็คืออ่ะ detail เขาจะมีความป้ายแบบเนี้ยเกือบทุกอันเลยนะเมื่อกี้ด้านหลังอ่ะอันนี้คือฮิโรโนะคือกระเป๋าใหญ่มากข้างหลังเขียนว่าสวัสดีเพราะว่าโอ้ เพราะว่าไทยแลนด์ทุกคนนี่ข้างในก็คือใส่ของได้เยอะมากเอ้ยดีงามพระราม8 9 10น้องสิกำลังจะพังห้องแล้วค่ะทุกคนโอเคชิ้นที่1ผ่านไปเอามาดูกันทุกถุงก็คือมี detail ของน้องฮิหมดเลยอ๋อนี่ไงที่รูดมันต้องมีที่รูดอะไรที่หายไปอ่ะอันที่นี่ไงอันนี้แหละเธอที่ฉันบอกว่าเสื้อลายนี้เป็น limited เฉพาะในงานนี้เท่านั้นเฮ้ยเนื้อผ้าเขาทำดีนะเธอนี่ ก็คือจะเป็นเสื้อลายนี้นะ นี่เป็นไซส์ M คือตอนที่ไปเหลือแค่ M กับ L แล้วทุกคนอ่ะนี่น่ารักไหมล่ะแล้วคือ detail เขาอ่ะนี่เลยเขาจะมีป้าย Hirono อะไรอย่างงี้เนาะน่ารัก นี่ข้างหลังก็จะมีป้ายอย่างที่บอก Hirono is coming ใช่ชื่องานเขาก็อุ้ยสิ Hirono is coming นะครับนี่ก็คืออันนี้คือ limited ก็คือมีกระเป๋าหนึ่งแล้วก็เสื้อลายนี้ที่เป็น limited นะให้ดูที่ลาย limited นะทุกคน เราก็ต้องได้มาก็คือได้ limited มา 2 อันเท่านั้นเพราะว่าที่บอกเป็นรูปช้างอ่ะมันไม่มีของอ่ะแต่ว่าไม่ limited ก็ซื้อมานะทุกคนมีอันนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นเสื้อเหมือนกันมาดูลายกันเขาทำแบบอลังการงานสร้างนี่น่ารักไหมดู นี่ลาย Hirono ทุกคน เห็นชัดปะ คือเสื้อดีทุกอันเลยนี่อันนี้เป็นไซส์ L อ่ะและนี่ก็คือของที่ได้จากงานฉันชอบสัญลักษณ์ความป้ายของเสื้อทุกตัวโอเคเดี๋ยวจะให้ดูว่าไหนที่เป็นอีก limited หนึ่งแล้วมันไม่ได้อันนี้ก็คือจะเป็นแบบที่เขาบอกว่ามีของอะไรบ้างในนี่ limited เฉพาะไทยแลนด์คือน้องช้างอันนี้เสียใจมากของหมดทุกคนก็เลยไม่ได้มาก็คือจะเป็นตัวนี้อันนี้ก็เป็น3 limited ที่มีในงานนี้ก็คืออันนี้แม่ไม่ได้มานะเสียใจจริงๆอ่ะป่ะก็ยังไม่หมดเท่านี้มีอีกอันนี้แค่น้ำจิ้มเหรอของจริงมันอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่อันเนี้ยที่บอกก็คือเป็นงานแบบว่า Giant Figure ที่บอกว่าสูง3 เมตรที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่เราต้องไปถ่ายรูปแต่ว่าอันเนี้ยเขาก็ย่อขนาดมาจริงๆมันมีขนาดไซส์ใหญ่กว่านี้อีกแต่ว่าก็หมดเหมือนกันอันนี้เราได้ไซส์นี้มานะทุกคนนี่เดี๋ยวจะมา unbox ตรงนี้เลยอันนี้เขาชื่อว่า Reshape ทุกคน Reshape อ่ะเดี๋ยวแม่แกะก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวเราจะมาแกะหุยคือแค่กล่องก็คือดีงามพระราม8แล้วทุกคนมาครับเรากำลังจะเปิดกันแล้วทุกคนแต่ดันดันทันดันดันดันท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 ันโอเคตกใจหมดนี่มาแล้วนี่ก็มี certificate เหมือนเดิมทุกคน Hirono Reshape เดี๋ยวฝั่งนี้เข้าไป เฮ้ย อันนี้คือไซส์เล็กนะทุกคนไม่ใช่ main แต่พอเห็นปุ๊บโอ้โหแป๊บนึงใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยฐานก็โอ้ยนี่น่ารักเมล่าทุกคนนี่ให้ดูหุย detail น้องดีมากก็คือน้องจะแบบเหมือนมีความแบบอยากใยอยากอันนี้เอาจริงของจริงที่เราไปถ่ายก็แบบนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงลูกนี่ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆก่อนนี่ด้านหลัง น่ารักมากอ่ะอย่าปาชนะสิแตกเลยนะพ่อจะดูแลได้ไหมก็คืออันนี้ไม่ซื้อไม่ได้เลยแต่จริงๆไซส์นี้กำลังน่ารักนะไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปไหนมาดูซิมีอะไรอีกสายชาร์จก็คือได้อะไรมาก็ซื้ออาสายชาร์จเราจะยังไม่แกะนะทุกคนอ่ะก็ซื้อมาอย่างละ2บล็อกไปเลยซื้อมาแจกหรือไรอ่ะทุกคนนี่ ก็ซื้อไปเลยนะจ๊ะ2บล็อกอันนี้ก็เป็น Hirono Reshape ทุกคน ก็คือเราก็ซื้อมาเนาะไหนๆก็ไหนๆเราจะมา unbox กันนะแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าแต่อันเนี้ยคือดีงามมากทุกคนนี่ให้ดู อันนี้ก็เป็นอันนี้ Little Miss Shape Little Miss Shape อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซื้อมา 2 อันโอเคทุกคน อันนี้ได้มาทั้งหมดราคาทั้งหมดที่อันนี้รู้สึกจะประมาณ 20,000 กว่าบาทปะที่หมดไปประมาณเสื้อประมาณตัวละ1,000 กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เหล่านี้อีกทั้งหมดก็น่าถ้าจำไม่ผิดประมาณ 20,000 กว่าบาทเพราะว่าเราที่เราได้ 20,000 กว่าบาทเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าครบ 10,000 อ่ะเราจะได้น้ำฟรีใช่ป่ะ1แก้ว เราได้มา2แก้วก็น่าจะประมาณ 20,000 กว่าบาทน่ารักมากทุกคนเฮ้ยฉันชอบอันนี้ที่สุด I love ต่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่ขนาดไม่ใช่เมนฮินะแต่แบบไม่มีมันต้องมีอ่ะทุกคนอ่ะมาแกะอะไรกันดี Miss Shape ไหมอ่ะไหนๆก็ไหนๆเราลอง unbox ไปเลยเนาะอันนี้อาจจะเอา Reshape ก่อนหรือเอาอะไรก่อนเดี๋ยวทุกคนเลือกไม่ถูกเอานี่ก่อนละกันน่าจะน้อยกว่าเนาะแกะกัน unbox ไปในตัวเลยทุกคนเฮ้ยแต่แบบอันนี้คือดีงามจริงทุกคนแล้วเอาจริงไม่หนักนะเบาด้วย น่ารักวางไว้ที่โต๊ะทำงานคือสวยเลยอะใครเป็นเมนฮินะไม่มีไม่ได้แล้วนะ ขนาดแม่ไม่ใช่เมนฮิยังแบบเพิ่งเคยเอาจริงถ้าดูช่องนี้มาจะรู้เลยว่าเราไม่เคยแกะ ฮิโรโนะเลยช่องคุณแม่ไม่เคยแกะฮิเลยแต่วันนี้เราจะมาแกะฮิกันจะมี secret ไหมก็อันนี้มีทั้งหมด9ตัวเองนี่กล่องก็คือดีงามพระราม8 90มากทุกคนมาค่ะอันแรก ที่เราจะได้คืออันนี้ unbox ไปเลยตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ยเธอเอ๋ยเธอเอ๋ยแม่เจ้าเว้ยอุ้ยถุงก็คือดีอ่ะ ฮิโรโนะ นี่เด็กชายหนุ่มผู้สู้ชีวิตนี่ น่ารักไหมล่ะเขาชื่ออะไรอยากดูเหรอนี่การ์ดก็ทำดีด้วยนะทุกคน อ่ะมีชื่อไหม costume อ๋อนี่เป็น costume เสื้อผ้านะทุกคน เป็น costume เสื้อผ้าโอเคกล่องที่1กล่องที่2มาจ้ะเหมือนจิกไหมทุกคนว่าเหมือนน้องจิกไหมน้องจิกจะเหมือนทุกอย่างไม่ได้นะเหมือนฮาชิปูปูนะนี่ แกะเฮ้ยแต่กระดาษเขาเป็นกระดาษอะบอกไม่ถูกอะ เฮ้ยน่ารักอันเนี้ย ทุกคน อันนี้ชื่ออะไรอะอุ้ยมันเหมือนมันแบบมีความน่าจะแบบไฟด้วยปะชื่ออะไร ฟาดิ้งอันนี้มันตั้งได้นะฟาดิ้งเหรอเฟดดิ้งอ๋อมีอุปกรณ์จะจำได้ไหมอุปกรณ์ <laughs> อันนี้ไม่เอาลูกเอาอะไรครับ <laughs> นั่นน้ำลายน้องสิกลูกคืนมาแกะอันต่อไปก่อนนะอันต่อไปอันต่อไปช่วยแม่แกะเหรอ เราควรนั่งพื้นนะทุกคนอุ้ยอะไรอะเห็นก้อนเมฆมาอันนี้คืออะไรไม่ใช่ secret ใช่ไหม เฮ้ยเป็นตัวสีสีเฮ้ยอันนี้น่ารักทุกคน ใจเย็นลูกใจเย็นของแม่โชว์พี่ๆเขาก่อน เอ้ยไม่ใช่เมนฮิโร่โนะก็น่ารักเนาะเขามีชื่อว่า Burst เหรอ Bass Burst คือฉันก็ไม่ได้เป็นเมนฮิโรโนะแต่อย่างใดขออภัยด้วยถ้าเกิดอ่านผิดอ่านถูกนะทุกคนเป็นสีสีด้วย อุ้ยอันนี้ชื่ออะไร ฮิโรโนะมีอุ้ยโอ้นี่มีความไม้ไม้ทุกคนไม้ไม้เฮ้ย detail น่ารักนั่งเป็นชายหนุ่มนั่งข้างหลังมีอะไรด้วย ทั้งอุ้ย detail เขาทำดีนะ เขาชื่ออะไรตัวนี้ Paradise Lost Paradise Lost ก็คือเอาจริงๆป้าจากที่แกะมาเนาะแต่ละตัวเขามี detail ไม่เหมือนกันเนาะป้าว่าไหมแบบถุงก็ไม่เหมือนกันตัวกล่องอะไรก็ไม่เหมือนกันคือฮิโรโนะเขาเนี่ยคอนี้เขามีแบบเหมือนความแกะสลักอะทุกคน ตั้งแต่แกะมาจริงๆความน่ารักความมีเสน่ห์อย่างของ art toy อะ ฮิโรโนะนี่เป็นอันดับ 5 ที่ขายดีนะ top art toy นะของ Pop Mart Thailand กันนะอ่ะก็คือ detail เขาจะไม่เหมือนกัน อุ๊ยตัวนี้ก็มีสีมา เฮ้ยฮิโรโนะโอ๊ย ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง สีไปเล่นข้างนอกไหมลูก ฮิโรโนะก็น่ารัก น่ารักมาก อ่ะ นี่ชื่ออะไร design by หลางนะ คุณหลางเนี่ยเขามีแบบเขียนไว้นะ อันนี้ชื่ออะไร drawing เหรอ คือตัวที่เท่าไหร่เนาะ drawing drawing อันนี้มีแค่ 9 ตัวเองทุกคน อันต่อไป แกะอย่างรวดเร็ว แต่สวยอยู่นะ เออ ไม่ใช่เมนก็แบบน้องน่ารักอะ่ะ คือฉันจะเป็นเมนทุกตัวก็ไม่ได้นึกออกปะคือไม่งั้นคือแค่นี้ก็เปลืองแหละว้ายว้ายว้ายคือแค่นี้ก็แบบเปลืองแล้วไงทุกคน <laughs> ไม่มีคำว่าเปลืองถ้าชอบใช่ไหมอ่ะโอ้ยเฮ้ย ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เขามีตัวใหญ่เอาไว้ให้ถ่ายรูปหน้านิทรรศการด้วยนะทุกคน เฮ้ย อันนี้แม่ชอบอ่ะ โอ้ยอันนี้ดีงาม อันนี้แม่ชอบเลย เป็นเหมือนอะไรอะอวกาศเหรอ เออ น้องชื่ออะไรเนาะ ขอชื่นชมแป๊บได้ปะ <laughs> น้องมีชื่อว่า Vogue Yard Vogue Yard <laughs> ท่องเที่ยวปะ Vogue Yard นี่ตัวนี้น่ารักมาก โอเค 3 อันสุดท้ายจะมีซีโอ้ยหัวจะมี secret ไหมเนาะซึ่ง เออ แต่นั้นโอ้ย เฮ้ย ตัวนี้น่ารักอีกแล้ว นี่โอ้ย เป็นแบบเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ว้าย <laughs> นี่ น่ารักเหมือนกันชื่ออะไรเนาะอันนี้เขาชื่อว่า Wood Carving Wood Carving สองอันสุดท้ายสองอันสุดท้าย เขาชื่ออะไร จะแกะเสร็จแล้ว อุ๊ย อันนี้มีอะไรมาด้วยอ่ะ กระเป๋า เฮ้ยเฮ้ยแก อันนี้ก็น่ารัก นี่ detail น้องหัวฟ้า นี่น่ารักไหมล่ะ อ๋อสิบเปิดไฟให้แม่ลูก อันนี้เขามีชื่อว่า Herring Herring อันนี้เขาก็จะมีฐานเป็นกระเป๋านะทุกคน มีฐานเป็นน้องกระเป๋า เสียบยังไง อ๋อ มันนั่งทับเฉยๆ นี่ อันนี้เป็นตัวกระเป๋ามา ก็น้องนั่งทับอย่างนี้ detail ถุงเขาก็น่ารักนะ อ่ะ อันสุดท้ายแล้วทุกคน อันสุดท้ายของบล็อกนี้แล้วแทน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 นี่ตัวสุดท้าย น่ารักอีกแล้วทุกคน เหมือนน้องผ่านความเจ็บปวดมานะ อันนี้เหมือนแบบค่อนข้างแบบเอาจริงเหมือนเขาเรียกอะไรอะฮิโรโนะแบบเด็กชาย <laughs> เด็กชายสู้ชีวิตจริงๆ เหมือนแบบเป็นเรื่องราวของการแบบผ่านอะไรมาของผู้วาดเนาะคุณหลางอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยนี่ เฮ้ยเอาจริง น่ารักอะเราไม่เจอตัว secret แต่ก็ไม่เป็นไร อ้าวอะไรดับ โอเคโอเคทุกคน จะเปิดอันต่อไปเลยปะอันไหนๆก็เปิดแล้วเนาะ อันสุดท้ายและท้ายสุด ก็คืออีกบล็อกนึง อันนี้มีชื่อว่า Little Mischief อ่ะ ไม่ใช่ main แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาจริงฮิโรโนะนี่คือแบบดูเป็นตุ๊กตาที่สู้ชีวิตเหมือน dark dark นิดนึงปะใช่ไหมใครเป็น main ไหนช่วยบอกแม่หน่อยสิว่ามันใช่ใช่ไหม อันนี้จะมีทั้งหมด 12 อันที่แล้วแกะไป 9 ฮิโรโนะ Mischief ทุกคนมาแกะไปพร้อมๆกันโอ้ยฮิโรโนะเขาชอบทำอะไรเป็นกระดาษกระดาษนะทุกคน เอ้ย เปิดมาก็เจอตัวกล่องเลยเหรออ๋อยังไม่ใช่อุ้ยเหมือนมีอะไรหมุนๆได้ด้วยนี่มันหมุนๆได้ด้วยทุกคน นี่ตรงนี้หมุนได้ด้วย ข้างหลัง โอ้ เป็นหัวแตงโมนะ อันนี้น้องมีชื่อว่า Hirono Little Mischief ชื่ออะไรไม่รู้นี่ อ๋อ The Aviator เหรอ Aviator คืออะไร <laughs> หุ่นไล่กา Aviator อันต่อไป ตึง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  เฮ้ย น้องกล่อง นี่น้องกล่องพร้อมถือหนังสติ๊กทุกคน น้องกล่อง อันนี้ชื่ออะไร Destroyer ทำลายล้างเหรอ Destroyer อ่ะ อันต่อไป รวมกันไว้คอไหนเป็นคอไหน ตึงดาดาดึงตึงตึงอ้าววู นี่อะไรอะ robot หรือเปล่าทุกคนน่ารักอีกแล้ว
ปุ๊บรีบไปเลย
อู้เป็น robot หรือเปล่า เป็นนักบินอวกาศเหรอ ความใฝ่ฝันเปล่า ชื่อน้อง robot จริงด้วยทุกคน น้องมีชื่อว่า robot นะ Little Mischief ก็คือเหมือนแบบไงอะความฝันเงี้ยหรอ อุ้ยตัวถังน้องถัง น้องถัง เออ น้อง Bowling Frogs อะอะไรกับกบต่อไป อันต่อไปเลย โอ้ย อันนี้เหมือนมีฐานมาอยู่แล้วทุกคน น้องว่ายน้ำนี่ไดโนเสาร์หรอหรือจระเข้อยู่บนหัวด้วย อันนี้น้องมีชื่อว่า Frost Frost นี่วันต่อไปไปอิช เฮ้ย โอ้ย นึกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนแหละทุกคน เหมือนน้องเซเว่นอีเลฟเว่นไหมเนี่ยสิกดูจิ้เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นไหมน้องมีชื่อว่า Rag Picker เหมือนสัญลักษณ์เซเว่นอีเลฟเว่นเลยกันหมดล่างอีก 6 ตัว เยอะอยู่นะ คอนี้เยอะอยู่ไกลแล้วเดินทางมาถึงครึ่งนึงแล้วทุกคนเอ้ยอุ้ยน้องหมีอยู่ด้านบน น้องหมี อันนี้มีชื่อว่า Protector Protector ไอเยเยเยอย่างนี้ไม่ดี เออ no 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 ยังไม่เคยมี secret ของอุ้ยตัวตลกปะ ยังไม่เคยมี secret ของฮิโรโนะเลยทุกคนจะเจอไหม อันนี้น้องมีชื่อว่า Persona เหรอ Persona อันนี้น้องจะยืนด้วยตัวเองได้เกือบทุกอันนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่คิดจะเจอ C มั้งเหรอ ให้ฉันได้เจอ C สักตัวได้ไหมล่ะ จึงดาเรื่องจึงจึงเฮ้ย อุ๊ย น้องจระเข้หรือน้องไดโนเสาร์เนี่ย Pretender Pretender ใกล้แล้วใกล้แล้วสามอันสุดท้ายแล้วทุกคน ไปเอาอุ๊ย เอ้ยอุ๊ย อันนี้มีนี่ด้วยลูกตุ้มที่ข้อเท้าทุกคน คือน้องเหมือนผ่านการสู้ชีวิตและความเจ็บปวดมานิดนึง จะฮิโรโนะเหมือนเขาบอกมันจะเป็นแบบ dark dark นิดนึงอะเออ ก็ดู dark หน่อยนะ dark นิดนึง นี่อันนี้ชื่อน้องว่าแมนมานักเซล มานัเซลดูน้องค่อนข้างสู้ชีวิตนิดนึงนะสองตัวสุดท้ายแล้วทุกคน ฮิโรโนะเขามีความเป็นกระดาษเฮ้ย เจ้าหุ่นไลกาหรือเปล่า ใช่ไหมทุกคน คนนี้เป็น main ฮิคงจะชอบอะเนาะเขาชื่ออะไรเบิร์ดแมน อันสุดท้ายและท้ายสุดเขาคือตัวอะไร นี่เลยหุยน่ารัก อันนี้เป็นน้องแบบเหมือนอยู่ในฟองอะอุ้ยอะไรอะแล้วก็มีรูข้างหลังเอ้ย คือเขาทำ detail ดีนะทุกคน น่าไปอ่านประวัติเหมือนกันนะฮิโรโนะมันดูมีอะไรอะทุกคน โอเคแล้วนี่ก็คือสุดท้ายแล้วนะ น้องชื่อว่า Loose Fit ลูอ๋อเหมือนเด็กหาปลา โอเค โอเค ทุกคนและนี่ก็คือการ unbox ฮิโรโนะไปด้วยนะคะ 2 คอก็คือ Little Miss Shape แล้วก็ Reshape เนอะแล้วก็เป็นการแบบว่า unbox ของที่ซื้อเป็น limited หรืออะไรก็แล้วแต่มาจากงานชื่อว่า Hirono Bangkok Art Exhibition and Event นะ 2024 นะทุกคนอยู่ที่หน้าศูนย์การค้า Central World นั่นเองนะคะ ก็คือแต่ว่าตอนที่คลิปเนี้ยได้ on อ่ะที่ทุกคนได้ดูอ่ะ คิดว่างานน่าจะจบไปแล้ว <laughs> โอเค แต่ไม่เป็นไรก็คือใครที่ไม่ได้ไปเนาะก็ถือว่าได้มาดูบรรยากาศงานคร่าวๆ แล้วก็ได้รู้ว่ามีอะไรในงานนี้บ้าง แต่สำหรับใครที่ได้ไปเยี่ยมชมแล้ว อยากจะมาพูดคุยคอมเมนต์ถึงความประทับใจก็มาคุยกันได้นะโอเค นั้นวันนี้แม่น้องเอสแล้วก็ปานาลาไปก่อนนะคะทุกคน อุ้ยอันนี้นะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตหรือว่าไปอะไรยังไงที่ไหนมาเนี่ย ก็จะเดี๋ยวเอามาแชร์มาแบ่งประสบการณ์กันเนอะวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ โอเค คุณแม่ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ